สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับ ขณะนี้เอาพาท่านผู้ชมพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเราทุกท่านนะครับ มาชมตลาดนัดยามเย็น อยู่ในเขตอำเภอแก้งสนามนางนะครับ อยู่ใน ตลาดยามเย็นนะครับ เยื้องๆโรงเรียนอุทัยทอง วันนี้ตรงกับวันศุกร์พอดีนะครับ วันศุกร์เรามี2วันวันศุกร์และวันจันทร์นะครับ พาท่านผู้ชมมาชมตลาดนัดกัน ตามมาครับเดี๋ยวพาเดินรอบเลยนะครับ ตามเลยครับผม เราพาท่านผู้ชมทุกท่านมาชมตลาดนัดยามเย็นนะครับ ที่นี่นะครับ ที่นี่แก้งสนามนางนะครับ และเราก็จะพาท่านผู้ชมเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ พี่ๆน้องๆเฮาสิพามาชมตลาดนัดยามแลง วันนี้นะครับ ที่นี่2วันนะครับ วันจันทร์และวันศุกร์นะครับ พบกันทุกวันนะครับ ตลาดนัดยามแลงพี่น้อง เชิญเลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากได้กับข้าวกับน้ำพี่น้อง ข้าวต้มขนมนมเนยมีหมดนะครับ เสื้อผ้าอาภรณ์กะมีนะครับ ตลาดนัดบ้านเฮา อาหารพื้นบ้านก็มีนะครับบ่ว่าจะเป็น ไก่บ้านผักมีซี่ใบก็มีนะครับ ก็มีทุกอย่างนะครับสำหรับกับข้าวกับน้ำเนาะ ก็เชิญเลยนะครับ บ้านใกล้เรือนเคียงระแวกที่ อยู่ใกล้ อยู่ไกลนะครับ ที่ขับรถออกรถผ่านมาทางอำเภอแก้งสนามนาง เรามีให้ท่านได้ชมสินค้ามากมายนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านครัวคุณเอกนะครับ กับข้าวยามเย็น ตลาดนัดแก้งสนามนางบ้านเรานะครับ แล้วเราก็จะพาทุกท่านเดินรอบตลาดนัดเลยนะครับ ว่ามีสินค้าอะไรมั่งนะครับ สินค้าเราเยอะแยะมากมายอาหารการกินเยอะแยะนะครับ ตลาดแก้งสนามนางตรงกับวันศุกร์นะครับ เรามี2วันตลาดยามเย็นๆนะครับผม ปลาทูเฮายังเหลือหลายอยู่
เยี่ยมครับ
<laughs>
อันไหนเอ่ย ลาบหรือต้มดีจ้า 40 ไม่เผ็ดเด้อต้มอ่ะ ลาบก็ไม่เผ็ด
ซอยอุดหนุนนะจ้า 10 บาท ไม้บักใหญ่จ้า
เป็นอย่างไรบ้างครับผม พจน์พาเลาะพาทุกท่านมาชมตลาดนัดยามแลงนะครับ อยู่ในตลาดนัดวันศุกร์พี่น้อง ตลาดนัดวันศุกร์และวันจันทร์นะครับ พ่อค้าแม่ขายกับกลุ่มเดียวกันนี่แหละครับผม พาทุกท่านมาชมเนาะ สุดท้ายนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับที่รับชมนะครับเนาะ ตลาดนัดยามแลงของบ้านเฮานะครับ
สุดท้ายนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณครับผม